เอาละครับผมสวัสดีครับตอนนี้นะฮะคุณกำลังรับชม PlamAangCH Channel นะจ๊ะสำหรับนี้นะฮะเราก็มีในเกม Pocket Ants กันอีกเช่นเคยนะครับตอนนี้นะฮะผมจะมาพิสูจน์เรื่องแมลงนะครับว่าตัวไหนเก่งที่สุดซึ่งมีคนถามเข้ามาเยอะมากนะครับตอนที่ผม stream เนี่ยว่าพี่ครับแมลงตัวไหนเก่งที่สุดครับพี่ครับแมลงตัวไหนเก่งที่สุดครับผมก็จะตอบไปแบบเดิมๆว่ามันไม่มีตัวไหนเก่งที่สุดหรอกครับมันความสามารถแตกต่างกันเราต้องมีให้ครบทุกตัวนะฮะในทีมของเราถ้าเรามีตัวใดตัวหนึ่งเนี่ยทีมเราก็จะไม่สามารถชนะได้เราต้องมีเยอะๆเออผมก็จะตอบไปแบบนี้แต่ก็ยังมีคนถามอยู่ตลอดว่าพี่ครับตัวไหนเก่งที่สุดครับพี่ครับตัวไหนเก่งที่สุดอ่ะวันนี้เราก็จะมาวัดกันเลยแล้วกันว่าไอ้ตัวไหนเนี่ยมันเก่งที่สุดนะซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตัวไหนมันเก่งที่สุดอืมเราจะมาวัดกันซึ่งวิธีการวัดของผมเนี่ยผมจะให้แมลงครับมาสู้กันในคลิปที่แล้วเนี่ยเราวัดโดยการเอาแมลงเนี่ยสู้กับมดนึกออกไหมว่าตัวไหนจะฆ่ามดได้เยอะกว่าก่อนที่มันจะตายแต่ครั้งนี้เราจะเอามันมันมาสู้กันเองเลยนะฮะวิธีการวัดของผมเนี่ยก็คือผมจะเอาแมลงที่มีระดับเท่ากันมาสู้กันนะครับผมตอนนี้ผมมีแมลงหนึ่งดาวแมลงสองดาวแมลงสามดาวสี่ดาวผมก็จะหนึ่งดาวผมก็จะเอาสู้กับหนึ่งดาวครับผมสองดาวก็จะเอาสู้กับสองดาวสามดาวก็เอาสู้กับสามดาวนะจะได้แบบ เท่าๆกันไม่ได้เปรียบเสียเปรียบคือวัดกันไปเลยนะคลิปที่แล้วเราเราวัดแค่ไอ้ Ghost Mantis กับแมลงคริสต์มาสแล้วก็มีตัวอื่นแถมๆไปนะทำเล่นๆไปแต่คลิปนี้เราจะวัดทุกตัวที่เรามีแล้วกันนะเอาเป็นว่าจะลองดูทุกตัวที่เรามีหรืออาจจะไม่ถึงทุกตัวหรอกนะเดี๋ยวคลิปมันยาวเกินไปอ่ะเรามาเริ่มแรกกันเลยดีกว่าเริ่มแรกนะเราจะเอาแมลงอีเวนต์กันเลยดีกว่ามาวัดกันนะครับผมระหว่างแมลงอีเวนต์เนี่ย Ghost Mantis เนี่ยกับ คริสต์มาสตัวเนี้ยมาวัดกันเลย ว่าตัวไหนจะเจ๋งกว่ากันนะครับผม เดี๋ยวผมไปจัดทีมก่อนแล้วเราเข้าไปใน พี วี พี เลย โอเคตอนนี้เราอ่ามาอยู่ในหน้า พี วี พี กับตัวเองแล้วเดี๋ยวผมจะต้องวิ่งฝ่าเข้าไปเพื่อที่จะไปเจอกับไอตัวนั้นอะไอตัวที่ผมเขาเรียกอะไรไอตัวที่ผมทิ้งอ่าโอเคนี่ครับเราจะเอามันมาสู้กันเลย นะฮะ ก็ นี่ ปึ๊บลงมาให้มันเจอกันอย่างนี้ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เอ้ามึงอย่าเออสิเฮ้ย เออนั่นแหละสู้กันเรียบร้อยครับมาดูกัน ว่าตัวไหนจะเจ๋งเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยแมงมุมตัวใหม่เลือดลดเยอะกว่าว่ะ เอาว่ะเอาว่ะตัวไหนจะเจ๋งครับเอาดิเอาดิ ยังไงใครตายก่อนเฮ้ย เฮ้ยแมงมุมตัวใหม่ตายก่อนเหรอสู้ไม่ได้เหรอ เฮ้ยพูดเป็นเล่น ทั้งที่สแตทมันดีกว่านะ เฮ้ย เฮ้ย ผมว่าพอกันว่ะ ผมว่าพอกันว่ะ เอาตรงๆนะ พอๆกันเลยอ่ะ คือ แต่เมื่อกี้คือแมงมุมตัวใหม่ตายก่อนอ่ะ ทั้งๆที่ stat มันเยอะกว่านะ เดี๋ยว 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 เดี๋ยวขออีกรอบนึงนะครับ ขออีกรอบนึง อ่ะ โอเค รอบนี้ผมจะปล่อยมันให้ ให้ ให้กัดกันเลยเนี่ย ปล่อยมันลงใกล้ๆกันเลยเนี่ย อึ๊บ อ่า เฮ้ย ผมว่า เอ้ย มันสู้ไม่ได้จริงเหรอวะ มันโจมตีพร้อมกันไหม ผมว่ามัน มันพอกันอะผมว่าไอ้สองตัวเนี้ยมันพอกันเลยอะ แต่มันอยู่ที่ว่าใครโจมตีก่อนนะฮะ เพราะว่าความเร็วเลือด มัน มันเท่ากันอะแต่แมงมุมตัวใหม่เนี่ย Attack Rate เยอะกว่านะ มันน่าจะดีกว่าสิ แสดงว่า Attack Rate แม่งวัดอะไรไม่ได้ละ นะฮะ เกือบ ผมว่าพอกันเลยไอ้สองตัวเนี้ย มันอยู่ที่ว่าใครโจมตีก่อน แต่ว่า Ghost Mantis เนี่ย เมื่อกี้ผมคิดว่ามันโจมตีก่อนว่ะ เออ เดี๋ยวอะ เราไปตัวต่อไปกันเลยดีกว่าครับผม อ่ะ โอเคครับ ตัวต่อไปนะจะเป็นแมลงตดสองดาวนะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าแมลงตดเนี่ย มันเก่ง มันเก่งแต่กับมดหรือเปล่านะ หรือมัน มันสู้แมลงได้หรือเปล่านะ หรือมันรู้กัน อืม ผมว่าไม่น่าสู้ได้ว่ะ เพราะว่ามันตีช้ามากครับ แมลงตดเนี่ย เนี่ย ลีลาอีก ไม่ตีอีก โอ้ กว่าจะตดได้ เดี๋ยวมันก็เดินอีก คอยดู เนี่ย ไม่รู้จะเดินทำไม เฮ้ย ดูดิ ผมว่ามันเก่งแค่กับมดว่ะ แมลงตด <laughs> เก่งแค่กับมดจริงๆด้วยครับ โอ้โห ดูดิ ตีตัวนี้เลือดลดแค่นิดหน่อยอ่ะ เออ อ่ะ สรุปเลยแมลงตด เก่งแค่กับมดครับผม เรา ถ้าเราเอาแมลงตดนี่ก็คือเอาไปใช้ให้ถูกทางนะ เอาไปไว้เคลียร์มดนะ อย่า อย่าเอาไปสู้กับแมลงเลย สู้ไม่ได้ โอเค เราไปตัวต่อไปกันเลย อ่ะ มาครับ ตัวต่อไป ตัว เอ่อ ตัว เอ้ย อื้อหือ เอาใหม่ฮะ เมื่อกี้ผิดพลาดคือเราเข้ามาถึงตรงนี้แล้ว เวลาพรางตัวหมดก่อน อ่ะ เราเอาตัวต่อไปของเรา แมงมุมทองครับผม คือแมงมุมสองดาว ก็อย่างที่ทุกๆ ทุกทุกคนรู้แหละครับว่า ไอตัวทองเนี่ย มันจะบวกเพิ่มหนึ่ง หนึ่งดาวนึกออกไหม คือถ้ามันมีสองดาว มันจะเท่ากับสามดาวของแมลงธรรมดา แต่ผมอยากรู้ว่ามันจะสู้ได้หรือเปล่า มันจะสู้กับแมนทิสตัวนี้ได้หรือเปล่านะ ถ้ามัน อ่า โอเค ตัวทองนะ ตัวทองนะ จะสู้ได้ไหม จะสู้ได้ไหมอ่ะ ลองดูดิ ดูฮะ ดูฮะ สูสีนะ สูสี แต่ผมว่าถ้าเป็นแมงมุมธรรมดาสองดาวอ่ะ น่าจะสู้ไม่ได้ สูสีขนาดนี้ แต่นี่มันเป็นตัวทองไง เฮ้ย สูสีว่ะ แต่ว่าผมคิดว่าแมนทิสชนะว่ะ ผมว่าแมนทิสชนะว่ะ แต่เมื่อกี้เราจะเห็นได้ว่าแมนทิสโจมตีก่อนนะ แมลงผีอะโจมตีก่อน เฮ้ย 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 เอ้ย เฉียดฉิวอ่ะผมเอ้ย เฮ้ยแสดงว่ามันมันมัน มันพอๆกันเลยดิ ถ้าถ้าเรามีแมงมุมสามดาวเนี่ย ก็จะโจมตีพอๆกับแมนทิสเลยอ่ะ เฮ้ย เจ๋งว่ะเจ๋งว่ะ แมนทิสนี่เก่งเก่งมากนะเก่งมากถ้าใครพลาดนี่โอ้โหบอกเลยว่าผมก็เสียดายนะซึ่ง ผมทำมันได้แค่สองดาวเองอ่ะผมเสียดายมากผมก็เลยมาพยายามทำแมลงคริสต์มาสเพื่อที่ได้สามถึงสี่ดาวอะไรเงี้ยอ่ะเดี๋ยวเราไปตัวต่อไปกันเลยครับ อ่ะตัวต่อไปที่ผมมีนะฮะ คือผึ้งเอ้ยไม่ใช่แตนดิแตนสองดาวแต่มันเป็นสีทองอ่ะเออผมว่าแตนน่าจะน่าจะเหนือกว่ารอบเนี้ย เอาเด เอาวะเอาวะเอาวะเดี๋ยวเรามาดูกัน เฮ้ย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  เฮ้ย เฮ้ย แตนสู้ไม่ได้เหรอเป็นไปได้เหรอวะ เจดเด้ยังไง ยังไงเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยแตนสู้ไม่ได้อ่ะ เฮ้ย จริงเหรอ โอ้ เฮ้ยเอาเรื่องว่ะ คุณผู้ชมแตนสองดาวทองของเราจะตายแล้วฮะเฮ้ยมันสู้ เฮ้ย เฮ้ยนี่ไม่สูสีเลยนะ อันนี้ไม่สูสีเลยนะเห็นได้ชัดว่าแมนทิสเก่งกว่ามากเฮ้ยเรียบร้อย ปรับ เรียบร้อยครับโอ้โห จะเห็นได้ว่าแมนทิสเก่งกว่ามากเลยอะ ซึ่งเราเอาแมงมุมสองดาวมาสู้ก็สูสีใช่ไหมเอาแมลงคริสต์มาสสองดาวมาสู้ก็สูสีใช่ไหม แต่ว่าบอมบ์เดียนเนี่ยมันแน่นอนอยู่แล้วมันมันสู้แมลงด้วยกันไม่ได้ แต่พอเอาแตนมา สู้ไม่ได้เว้ย เฮ้ย เก่งกว่าแตนอีกเหรอ แตนทองเลยนะสองดาว แต่อันนี้ธรรมดาเอ้ยแต่มันเป็นระดับ special อะเออมันเป็นแบบพิเศษเลยอะ เฮ้ย เอาเรื่องว่ะเอาเรื่อง โอเค เราจบกันไปนะครับสำหรับแมลง สองดาว เดี๋ยวเราเอา สามดาวแล้วกันครับรอบนี้อ่ะโอเคครับรอบนี้เป็นแมลงสามดาวนะที่เราจะเอามาสู้กันซึ่งแมลงสามดาวที่ผมมีก็จะมีแตนทองสามดาว แล้วก็เอ้ยไม่ใช่แตนธรรมดาสามดาวอ่าตั๊กแตนทองสามดาว แล้วก็สกอร์เปียนครับผมซึ่งตัวที่ผมเอาไปวางไว้เป็นสกอร์เปียนสามดาว อืมเดี๋ยวผมจะเอาสกอร์เปียนสู้กับแตนก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ใครเจ๋งกว่าสกอร์เปียน ไหนอะ ปึ๊บ จัดการเลย คุณคิดว่าใครจะชนะระหว่างสกอร์เปียนกับแตน เอาวะเอาวะเฮ้ยใครเลือดลดวะเนี่ยมองไม่เห็นเลยมันบังอะ พอกันหรือเปล่า ไม่เหมือนจะพอๆกันวะ เหมือนจะพอๆกันนะแต่ต้องรอดูว่าใครจะตายก่อน อ่ะคุณผู้ชมครับตอนนี้เหมือนแตนเราจะแพ้นะเฮ้ยแตนสู้ไม่ได้ครับ โอ้โห โหแตนสู้ไม่ได้อะ แตนโดนสกอร์เปียนฆ่าครับคือสามดาวเท่ากันเลย อืม อย่างนี้หมายความว่า อ่าพวกแมลงระดับ common หรือระดับระดับ uncommon เนี่ยก็น่าเล่นเหมือนกันนะสำหรับใครที่ดูถูกนะครับผมใครที่อยากได้ตัว rare อยากได้ตัวอ่า rare บ่อยๆอยากได้ตัวระดับสูงๆอะไรเงี้ยดูไว้ซะดูไว้ซะว่ามันไม่จำเป็นเว้ย มันไม่จำเป็นต้องมีตัวระดับสูงๆก็ได้แต่แค่คุณมีเยอะๆคุณมีหลายๆตัวเอาไว้ดีกว่าเฮ้ย เป็นไปได้เหรอ สกอร์เปียน เลือดน้อยกว่าแตนนะ แต่ว่า แตนแพ้เฉยว่ะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูตัวต่อไปกันเลยดีกว่า โอเคตัวต่อไปนะครับผมจะเป็นอ่าตั๊กแตนทองสามดาวนะครับ ซึ่งไอตัวสามดาวเนี่ยแน่นอนอยู่แล้วว่ามันจะเก่งกว่าตัวปกติหนึ่งขั้นแต่ว่าผมอยากรู้ว่า มันจะสามารถชนะสกอร์เปียนสามดาวได้หรือเปล่าอ่ะลงเลย โอ้โหอะไรวะเนี่ย มันจะวิ่งตามเรามาทำไมวะ เออ อ่าคราวนี้ตั๊กแตนโจมตีก่อนนะเดี๋ยวเรามาดูเดี๋ยวเรามาดู เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยตั๊กแตนเก่งกว่าว่ะเฮ้ยแน่นอนอยู่แล้วแหละเพราะว่ามันเท่ากับสี่ดาวอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาเรื่องเอาเรื่อง เฮ้ยตั๊กแตนโอ้โหเร็วมากอะ ดูดิเลือดลดเร็วมากครับผม เราไม่ต้องกอภาพเร็วๆเลยนะเขาเนี่ยเราดูแบบดูแป๊บเดียวจบดูดิ ปรับตั๊กแตนทองเหลือเลือด ครึ่งหนึ่งอะเฮ้ยแต่ว่ามันเป็นตั๊กแตนทองอะครับผม เออมันวัดกันไม่ได้นะเราต้องเอาตั๊กแตนธรรมดา สามดาวมาวัดกันแต่ เฮ้ยตั๊กแตนทองมันเก่งขนาดนี้เลยเหรอวะ อืม โอเคเดี๋ยวรอบต่อไปผมจะเอาตัวอะไรดีวะเมื่อกี้เราเอาผึ้งสู้กับสกอร์เปียนแล้วใช่ไหม แล้วมันเหลือตัวอะไรที่ยังไม่สู้กันอะตัวสามดาว ผึ้งกับสกอร์เปียนแล้ว แล้วตัวตัวอะไรวะตั๊กแตนทองกับสกอร์เปียนแล้ว ก็เหลือ ผึ้งกับตั๊กแตนทอง แต่ผมว่าตั๊กแตนทองชนะว่ะต้องลองต้องลองเดี๋ยวผมเอาผึ้งกับตั๊กแตนทองสู้กันอ่ะโอเคมาครับ มาครับอย่าหมดก่อนนะมึงเวลาโอเคเราเอาตัวอะไรวะตั๊กแตนทองกับผึ้งใช่ไหม ผึ้งผึ้งผึ้งอยู่ไหนเนี่ย ปึ๊บ มาใส่กันเลย เฮ้ยผมว่าตั๊กแตนชนะว่ะเจ็ดเค เอาเรื่อง ตั๊กแตนทองชนะเฉยว่ะเฮ้ยเดี๋ยวเราเราต้องลองเอาเอาตั๊กแตนทองสามดาวสู้กับตั๊กแตนธรรมดาสี่ดาวไหมเออถ้ามัน ถ้าถ้าทฤษฎีที่เขาบอกว่าตัวทองเนี่ย มันจะเก่งกว่าตัวธรรมดาหนึ่งขั้นแสดงว่าไอแตนทองตัวนี้เนี่ย มันจะเก่งพอๆกันกับตั๊กแตนทองสี่ดาวเลยนะแสดงว่ามันต้องสู้กันสูสีเว้ยเดี๋ยวเราต้องลองอ่ะเดี๋ยวตัวนี้ตายผึ้งสู้ไม่ได้ชัวร์ขาดลอยแน่นอนเราไป เอาแตนธรรมดาสี่ดาวมาสู้เลยดีกว่านะเพราะเรารู้อยู่แล้วแหละว่าผึ้งมันตายชัวร์ยังไงผึ้งสู้แตนทองไม่ได้ เดี๋ยวเราเอาตั๊กแตนธรรมดาสี่ดาวมาสู้กับมันโอเคมาเราจะเอาตั๊กแตนธรรมดาสี่ดาวมาสู้กับมันเลยจะได้รู้ด้วยว่าสมมุติฐาน ที่เขาบอกอ่ะคือทฤษฎีที่เขาบอกอ่ะว่าตัวทองเนี่ยจะเก่งกว่าตัวธรรมดาหนึ่งขั้นมันเป็นจริงหรือเปล่าถ้ามัน อ่ะเดี๋ยวเราเอาสู้กันเลยนะคือถ้ามันเป็นจริงอ่ะ เออสู้กันดิ ปับเอาแล้วเว้ยใส่กันแล้วเว้ย ถ้ามันเป็นจริงอ่ะมันต้องสูสีเว้ย นะเหมือนเหมือน เหมือนอะไรวะเหมือนแมลงคริสต์มาสสู้กับแมลงฮาโลวีนอ่ะเออมันต้องเป็นอย่างนั้นถ้ามันเฮ้ยผมว่าน่าจะใช่ว่ะ เฮ้ยสูสีว่ะ เฮ้ย เฮ้ย จริงฮะผมอ่าเป็นการทดสอบสมมติฐานนี้ ว่าเป็นจริงชัวร์ นะครับ เออว่ะตัวทองมันเก่งกว่าตัวธรรมดาหนึ่งขั้นจริงๆ เอ้ยใครจะตายก่อนเนี่ยเปิบ เปิบ เปิบ เอ้ยหึง เป็นจริงด้วยครับผมตัวทองเก่งกว่าตัวธรรมดาหนึ่งขั้นแสดงว่าเมื่อกี้เนี่ย ไอ้ตั๊กแตนทองเนี่ยมันก็เก่งพอๆกันกับไอ้สี่ดาวนี่แหละนะ ซึ่งถ้าใครมีตัวทองก็ ทำแค่สามดาวไว้ก่อนก็ได้นะอย่าเพิ่งทะลึ่งไปทำสี่ดาวเดี๋ยวไม่มีแมลงดีๆเล่นนะฮะโอเค อ่าเราหมดแล้วนะหนึ่งสองดาว เอ้ยหนึ่งดาวสองดาวแล้วใช่ไหม แล้วก็ กี่ดาววะสองดาวเอาไปแล้วสามดาวไปแล้วคราวนี้จะเป็นสี่ดาวครับสี่ดาวเราก็มีอยู่ไม่กี่ตัว เราก็จะทดลองเท่าที่เรามีนะฮะโอเคไปเลยโอเคครับผมตอนนี้เข้ามาถึงตรงนี้แล้วสี่ดาวที่เรามีตอนนี้คือ Tiger Bee อย่างเดียว ตัวอื่นก็จะเป็น Bombardier Bombardier ผมว่ามันไม่น่าสู้ได้เดี๋ยวเราเอา Tiger Bee สู้ก่อนแล้วกัน เราจะได้วัดกันไปเลยว่าใครเจ๋งเฮ้ยมันก็วิ่งเร็วเกิน โอ้โหเออเจอกันแล้วเอาว่ะ Tiger Bee ใส่ก่อนเลยฮะดอกนี้แล้วยังไง โอ้โห โอ้โหเหมือน Tiger Bee จะได้เปรียบอยู่แต่ว่าต้องมาดูให้กันให้จบเกมฮะ อือหือ แต่ Tiger Bee เลือดน้อยกว่านะ Tiger Bee เลือดน้อยกว่าตอนนี้ Tiger Bee โจมตีก่อนไงเลยได้เปรียบ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสูสีว่ะ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยมีเกมพลิกไหมเนี่ยไม่น่าไม่น่าพลิก ไม่น่าพลิกมาดูกันใกล้ๆเลย พลิกหรือเปล่าเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยบอกนะเกมพลิกเฮ้ย เจ็ด เฮ้ย เอาตรงๆนะ ถ้าเมื่อกี้แมนทิสโจมตีก่อนไทเกอร์บีตายแน่ เจ็ดเค ตั๊กแตนมีแต่คนบอกไม่อยากได้เลยเพ่ผมได้แต่ตั๊กแตนโอ้โหไม่อยากได้เลย คุณดูไว้ คุณดูไว้ไอ้แมลงกระจอกกระจอกที่พวกคุณดูถูกนี่แหละ คุณดูไว้ซะ ถ้าคุณอัพมันให้ถึงสี่ดาวแล้วเนี่ย บอกเลยว่า โหดสุด โอ้โห ลองเอาบอมเบอร์เดียนมาสู้กับมัน มันก็น่าจะรู้ผลอยู่แล้วนะเนาะว่าบอมเบอร์เดียนก็คงจะแพ้ อ่ะ เอาสู้ให้ดูแล้วกัน เพราะว่าเราก็มีสี่ดาวอยู่ไม่กี่ตัว โอเค บอมเบอร์เดียนลงเลยปึ๊บ ก็น่าจะรู้ๆกันอยู่แล้วนะว่าบอมเบอร์เดียนมันสู้ไม่ได้แน่นอนแหละ ปืด ดูดิ กว่ามันจะ กว่ามันจะเป่าได้แต่ละทีอ่ะ เนี่ย ลีลาชะมัด อืม ยังจะขยับตัวอีก อ่ะ เป่าสิ ปืด <laughs> มันนะ มันชัวร์อยู่แล้วแหละ เอ้า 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 ตัวเองสู้เขาไม่ได้ยังไปตดใส่มดอีก เอ้า โอ้โห <laughs> ดูมันจะไปตดใส่มดเฉยเลยครับ เพื่ออะไรเนี่ย ผมว่าพอละ พอละ มันสู้ไม่ได้หรอก มันสู้ไม่ได้ โอ้ ตัวเองสู้ไม่ได้ ไปตดใส่มดเฉยเลย หาเรื่องนะ แบบพานพานอะไรอย่างเงี้ย เออ กูฆ่ามึงไม่ได้ กูฆ่ามดก็ได้มั้งวะ อ่า เดี๋ยวเราจะลองเอาแมลง special สองดาว สู้กับตั๊กแตนสี่ดาวดูไหม เออ อยากวัดมันอะว่ามันจะ มันจะอยู่ในระดับประมาณไหนเนาะ เออ เราจะเอาแมงมุมคริสต์มาสแล้วกันครับ มาสู้ แต่ผมก็คิดว่าตั๊กแตนก็คงชนะแหละครับ แต่ผมอยากรู้ว่ามันจะสู้ได้ในระดับไหนนะ มันจะสู้ได้แค่ไหน แบบถึงกับสูสีหรือเปล่านะ ซึ่งมันห่างกันถึงสองระดับเลยนะ ห่างกันถึงสองดาวเลย คือเท่าตัวเลยอะ เฮ้ย เฮ้ย ถ้าแมงมุมคริสต์มาสตีตั๊กแตนได้ถึงครึ่งนะ ผมว่า โอ้โห สุดเลยแหละ สุดเลย เฮ้ย สุดว่ะ สุดว่ะ แมงมุม ถึงมันจะสู้ไม่ได้ก็ตามเหอะ เฮ้ย ครึ่งหลอดอะ เฮ้ย สุดอะ เฮ้ย แสดงว่าถ้ามันสี่ดาวนี่ แสดงว่ามันสี่ดาวมันต้องเก่งกว่าตั๊กแตนชัวร์ เฮ้ย สุดอะ เออ เรามีอะไรให้ทดลองอีกหรือเปล่าวะ ไม่มีแล้วนะ ไม่มีแล้ว โอเค เราออกไปข้างนอกกันเลยดีกว่า อ่ะ สำหรับคลิปนี้นะฮะ ผมก็สรุปเลยว่าตัวไหนโหดสุดนะครับ ตั๊กแตน <laughs> เฮ้ย แต่ว่าไอ้ยังสรุปไม่ได้หรอก เพราะว่าเรายังไม่มีตัวสี่ดาวตัวอื่นอะ แต่ก็เห็นเห็นกันอยู่ว่า เราเอา ระดับเท่ากันก็สู้ตั๊กแตนไม่ได้นะ เราเอาตัวอะไรวะ ผึ้งสามดาว ก็ยังสู้กับตั๊กแตน เอ้ย ใช่เหรอ เฮ้ย ตั๊กแตนมันทองนี่หว่า เฮ้ย แต่อ่ะอ่ะเดี๋ยวเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะหาตัวที่มันระดับเท่ากันแล้วกันคราวหน้าเนี่ย เพราะว่าตั๊กแตนทองอ่ะมันก็เท่ากับสี่ดาวนึกออกไหมมันไปสู้กับผึ้ง ผึ้งก็สู้น่าจะสู้ไม่ได้อยู่แล้วแหละนะ เพราะว่ามันมันต่างกันอยู่หนึ่งขั้น แต่ผมว่า ถ้ามันระดับเท่ากันจริงๆอ่ะ ผมว่าก็สู้ตั๊กแตนไม่ได้อ่ะ ผมคิดเอาเองนะ แล้วก็สมมติฐานที่ทฤษฎีที่ ฝรั่งเขาบอกมาว่าตัวทองเนี่ย จะเก่งกว่าหนึ่ง step คือตัวทองหนึ่งดาวเท่ากับตัวธรรมดาสองดาว ซึ่งอันเนี้ยผมบอกเลยว่ามันเป็นจริงๆนะครับ มันมันเป็นจริง แล้วตัวที่เทพสุดก็คือตั๊กแตน ไม่นับรวมแมลง special นะ ไม่นับรวมกับแมลง special แต่แมลง special เนี่ยคือ god god ที่สุดแล้ว นะ ใครที่กำลังเล่นอยู่ช่วงนี้จะเป็นคริสต์มาส ห้ามพลาดนะ พยายามเก็บให้ได้เยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้ ตอนนี้ผมก็มีหนึ่งดาวหนึ่งตัวสองดาวหนึ่งตัวแล้ว จะทำให้มันได้สักสามดาวสี่ดาวอ่ะ อย่างน้อยสามดาวอ่ะ เออ คือมัน god มากอ่ะ อย่างที่เราเห็นนะครับว่ามัน god แค่ไหนคือแบบ โอ้โห สุดจริงอ่ะ แมลงแมลงอีเวนต์อ่ะ แล้วก็ไอตัวเนี้ย ตัวใหม่กับตัวเก่าตัวอีเวนต์เนี่ยฮะ มันพอกันเลยอ่ะ ซึ่งผมไม่เข้าใจว่าผมคิดว่า ตัวใหม่จะเก่งกว่า ผมคิดว่าไอ แมงมุมจะเก่งกว่าตั๊กแตนผี แต่แม่ง ทำไมมันพอกันเลยวะ ดูดิ เลือดเลือดเท่านี้ Attack Rate เต็ม Speed เท่านี้ แล้วมาดูนี่ครับ นี่ฮะ เลือดเท่ากัน Attack เท่ากัน แต่ แสดงว่า speed ไม่มีผลในการต่อสู้ว่ะ speed ไม่มีผลในการต่อสู้ตัวตัวว่ะ เออว่ะ แสดงว่า speed มันต้องเอาไปใช้ในการทำอย่างอื่นแน่ อืม แต่ผมว่า ผมว่าถ้าฆ่า ถ้าฆ่าอะไรวะ ถ้าสู้กับมดอ่ะ ผมว่าไอ้นี่น่าจะทำได้ดีกว่า เพราะ speed มันเร็วกว่า มันอาจจะ move ได้เร็วกว่า เออ เพราะว่าสู้กับมด มัน มันอ่ามันโจมตีแค่หนึ่งที แล้วมดก็ตายใช่ไหม แล้วมันก็จะเปลี่ยนเป้าหมาย ผมคิดว่าไอ้ speed อ่ะเอาไว้ทำตรงนั้นมากกว่า แต่ว่าถ้าสู้ตัวตัวแบบนี้เนี่ย มันน่าจะวัดจาก attack และ attack rate กับ เลือด นะครับผมสองอย่าง attack rate กับเลือด เพราะว่าไอ้สองตัวเนี้ย attack attack rate เต็ม มันสู้กับตัวไหนก็ชนะหมดเลย นะเห็นไหมไอ้พวกนี้ attack rate น้อยแต่เลือดเยอะ แต่ก็สู้ไม่ได้อยู่ดี ไอ้นี่ก็เลือดน้อย attack rate สูง ก็ ก็แบบยังไงอะเฮ้ยแต่ว่า Mantis Mantis แปลกอะ เออ <laughs> Mantis Mantis สู้กับ Tiger Bee สูสีว่ะ เฮ้ย มันเป็นแมลงระดับต่ำสุดที่ทุกคนไม่อยากจะได้อะแต่มันเป็นแมลงที่ดีอะ อืม อ่ะ เอาเป็นว่า สำหรับใครที่ยังหาแมลงดีๆไม่ได้ แมลงระดับ rare ไม่ได้ก็ คุณจงภูมิใจไว้ว่าคุณมี Mantis มันคือตัวที่ดี แต่คุณมองข้าม อ่ะ ก็มาสู้ให้ดูกันแล้วนะครับ ประมาณนี้แล้วกันสำหรับวันนี้ เดี๋ยววันหลังถ้าผมมีแมลง อะไรมาสู้กัน ที่จริงผมอยากมีสี่ดาวหมดทุกตัวเลยนะ เราจะได้รู้ๆกันเลยว่าตัวไหนมันเก่งที่สุด แต่ผมทำไม่ได้ไง แต่ถ้าวันไหนผมทำได้ผมจะเอามาทำให้ทุกคนดูอีกแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปในเพียงเท่านี้แล้วกัน ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อจะติดตามรับชมวิดีโอใหม่ๆของช่องเราตรงนี้ลาไปก่อน แล้วเจอกัน บ๊ายบาย